ทั้งหมดเลยเดี๋ยว ต้องนี้นะครับ
ไหร่สามารถเรียกขอได้เลยนะคะ support ตั้งแต่เส้นทางกรุงเทพไปจนถึงอุบลราชธานีแว่นกันแดดโอ๊กเล่
โบมือฝั่งนี้หน่อยจ้า
เจ็ดหมื่นคนนะคนละคนละสิบบาท เมื่อกี้ก็เห็นเอาเงินไปหยอด ห้าพันบาท
สามารถบริจาคได้ตามที่เขาวิ่งไปตามเส้นทางได้เลย
แน่นอนอ่ะจะวิ่งจากกรุงเทพถึงอุบล
ไปถึงอุบลเลยใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จริงๆชุตี้ก็อยากไปถึงอุบลเลยแต่ว่าชุตี้มีงานค่ะ
ได้เรียนชมเรามาก็อยากให้ทุกคนค่ะสนับสนุนโครงการนี้กันเยอะๆนะคะเพราะว่าบ้านสุดท้ายเป็นการสร้างบ้านให้กับคนที่เขาต้องการบ้านเป็นที่สุดท้ายของเขาจริงๆเพราะฉะนั้นแล้ว
ไม่ใช่วิ่งแข่งกัน
ใช่ไหมเออไม่ทันใช่ไหมออกกำลังกายหน่อยเอาไปด้วยกัน
โอ้โห
โทรศัพท์ ออกกำลังกายโทรศัพท์
พี่เชลไหวไหม
พี่โอเคระวังเข่านะ ไม่ละ
หรอ
เชลที่ไม่กล้า ใช่ใช่ใช่ด้วย
หนึ่งนะครับ
พวกเราอยู่กันบนรถ คันนี้นะคะเขาเรียกว่ารถอะไรรถแห่ไปตลาดกันตลาดไทยใช่ไหม
ไปไปเดินกลางตลาดค่ะ
ใช่มาตามกันมาได้แต่ว่า เราอยู่กัน
แป๊บเดียว
เดียว เฮ้ย
ทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีสองพันยี่สิบห้าเองค่ะ มาร่วมวิ่งการกุศลด้วยนะคะ
โอเค
เราน่าจะทันอยู่ แบบมอมมอม
ได้กินได้กินแล้วได้กินแล้ว
เย้
มาทำอยู่
อร่อยไหม
ชื่นใจหรือเปล่า
ทำไมมองไม่เห็นหน้าจอตัวเอง
ทุกคนหนูปิดไมค์นะหนูปิดไมค์นะ ถ้าไม่ได้ยินปิดไมค์อยู่ครับ เนี่ยเดี๋ยวลงแล้วดีกว่า เพราะว่าเหมือน อุ้ยพอพอจะลงคนดูขึ้น เดี๋ยวปิดไมค์ไว้แล้วกัน เพราะว่าเหมือนเขาเผื่อคุยแบบเรื่องอะไรเงี้ย เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเราจะ bye bye แล้วนะแป๊บนึงนะ อ่ะให้ดูก่อน เด็กเล็กปะทุกคน หลาน หลานใคร ลูกหลานใคร เด็กคนนี้ เด็กคนนี้ลูกหลานของใครเนาะ
Enjoy กับโค้กในมือมากอะ
น่ารักอ่ะ หลานน่ะ
ทำหน้าแบบนั่งแบบ
หลานน่ารัก
แม่ไม่ชม เดี๋ยวย่ายายชมเองลูก
ดูดิ
อย่าแกล้งหลาน
อย่าแกล้งหลาน